จับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับซึ่งเป็นหมายที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยออกมาเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ ออกมาทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดหมายครับวันนี้เราจับได้ตอนนี้สี่หมาย สี่หมายส่วนอีกเจ็ดหมายเนี่ย เอ่อหลบหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วสอง ครับ เข้ามาแล้วหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ยังหาตัวไม่เจอซึ่งเป็นคนต่างชาตินะครับ ส่วนอีกเจ็ดคนที่เป็นคนไทยเนี่ยตอนนี้ก็จับไปแล้วสี่นะครับจับมาแล้วสี่คนครับก็เป็น ก็เป็นเรื่องเอ่อคือผมจับตามหมายจับ ของศาลอาญากรุงเทพใต้ นะครับที่ลงวันที่สิบ ส่วนเรื่องเก่าแล้วนะครับปีหกสี่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอ่อ ผมไม่จับตามนั้นผมจับตามหมายจับนี้นะครับแต่ที่รู้มาก็คือว่า มีการมอบตัวแล้วนะครับแล้วก็เออมีการนัดไปฟ้อง แล้วก็ เออ ไม่แน่ใจว่าไม่มาตามนัดหรือไม่มาตามของอัยการ หรือมีปัญหาอะไรกันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าอัยการก็เลยบอกว่าสั่งให้มาสวนเนี่ย เออ เอาตัวฟ้อง ตัวฟ้องแล้วก็ให้ไปขอหมายจับใหม่นะครับส่วนก็ไปขอหมายจับใหม่มานะครับ ก็ทำการจับกุมวันนี้ครับแค่นี้
สำหรับนายสันทนะเนี่ยอยู่ในหนึ่งในสี่ที่มีการจับกุมได้
ใช่ครับ
จากสิบสิบหนึ่งใช่ไหม
สิบหนึ่งคนครับ
ณวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มีการจับสี่
ครับ
ในในฐานความผิดอะไรที่ตำรวจจับ
ก็เป็นเอาข้อหาเดิมนะก็ไปออกหมายจับข้อหาเดิมนะครับข้อหาค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ ร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรร่วมกันเรียกค่าไถ่ ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้ทำการหรือไม่ทำการใดๆ นะครับ หรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยให้เกิดความกลัว ว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตเสรีภาพในร่างกายชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของ ผู้ถูกข่มขืนใจนั้น หรือโดยใช้ความรุนแรง จนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นไม่ว่าจะทำการนั้นหรือจำนวนต่อสิ่งนั้นโดยมีอาวุธ ร่วมกระทำด้วยกันตั้งแต่ร่วมกระทำด้วยกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปโดยอ้างอำนาจ อ้างยี่หรือซ่องโจร ไม่ว่าอ้างยี่หรือซ่องโจรนั้นจะมีอยู่หรือไม่ ร่วมกันลงเหนี่ยวกักขัง ผู้อื่นหรือทำการด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพร่างกาย ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันมีอาวุธปืนในครอบครองโดยอนุญาตและร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวในเมืองหมู่บ้านสาธารณะโดยไม่เห็นควรนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นข้อหาเก่า ของเมื่อเมื่อปีหกสี่นะครับที่โดนแจ้งข้อหาไปแล้วแต่ว่าอัยการนัดให้ไปฟ้อง ไม่ไม่ยอมไป นะครับ
ทุกวันนี้หมายศาลใช่ไหมครับพี่ศาล
ไม่ยอมไป ก็ยังไม่ถึงขั้นตอนศาลอัยการนัดฟ้องอัยการก็เลยเลิกสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยไปขอหมายจับเพื่อเอาตรงไปฟ้องผมก็จับตามหมายจับครับ เขาจับตามหมายจับแค่นั้น
สรุปอย่างนี้ได้ไหมผู้การว่าอยู่ในชั้นพนักงานอัยการแต่ พนักงานสอบสวนกำลังนำตัวไปให้อัยการแต่คุณสันทนะไม่ไปตามคำสั่งอัยการ
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะนะเพราะผมไม่อยู่ในขั้นตอนการสอบสวน ผมนี่อยู่ในฐานะของผู้จับกุมท่านเอง ดังนั้นการสอบสวนจะอยู่ขั้นตอนของเอาตัวไปหาอัยการหรือยังหรือว่ายังไม่ส่งตัวเพราะว่าไม่มาตามนัดของพนักงานสอบสวน อันนี้เนี่ยต้องถามพนักงานสอบสวน นะฮะ ผมจับอย่างเดียว
การจับกลุ่มวันนี้มีการขัดขืนหรืออะไรไหมครับตอนที่ไปจับกลุ่มอะไรฮะ
ก็ จะว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นิดหน่อย
ครับ
นะครับ
เขามีอ้างว่าอะไรไหมครับตอนเขาจับกลุ่มเขามีพูดว่าไงไหมครับ
ก็โดนด่าก่อน โดนด่าก่อนก็ไม่เป็นไรพี่สอนน้อง นะฮะแต่ผมทำตามหน้าที่อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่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 มีอะไร
พบอะไรบ้างครับที่ห้องตอนไปจับ
เออก็พบตัวเขานะครับตัวเขาแล้วก็ ตัวของลูกน้อง เช็คหมดแล้วไม่มีหมายจับมีแค่สี่คนมีในนั้นมีสามคนแล้วเราไปไมค์ตวงได้ไปที่ไหนบางมดใช่ไหม เฮ้ยสุปการอีกคนนึงเป็นสี่คนนะครับ
มีอาวุธมีอะไรมา
มี ครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขามีพกเรามาลงจังหวัดที่ทองหล่อเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบต่อ
เป็นปืนเลยฮะ
ปืนฮะปืนสองกระบอกนะแต่ว่าปืนมีใบประกาศเราตรวจสอบแล้วนะครับแต่ว่าเขามีการมาลงประจำวันเขาบอกว่าเขาไม่พิพากษาศาล
กี่กระบอก
อะไรฎีกาให้เขาพกได้อะไรเพราะเขา ก็พี่เขาอ้างไปนะครับเขาอ้างไป
คุณผู้หญิงจะพูดหรือว่าจะไม่พูดจะยังไงกันมันจะได้ไม่สับสน
ผมไม่มีอะไร
จะบอกว่าอยากจะบอกเขาบอกว่าการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นข้าราชการ คุณต้องตระหนักถึงความเที่ยงธรรม ความถูกต้องและยุติธรรมเพราะมันทำให้บ้านเมืองนี้ อยู่บนความถูกต้องณเวลานี้ตำรวจ
ก็ขณะที่
ยังเล่าไม่พอหรอ
ผู้การ
คุณต้องรู้ตัวดีว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่
สืบนครบาลกำลังแถลงข่าวนะครับก็ได้ปรากฏว่ามี
ก็ก็ฝากพี่น้อง
ภรรยาของทาง
ถามไม่ต้องฝาก
สื่อมวลชน
คุณสันทนะ
พี่น้องสื่อมวลชน
ไว้
นะครับ
ค่ะ
ด้วยนะ
ได้
ประชาชนทั้งประเทศค่ะ
เข้ามา
ผม
คุณต้องทำเพื่อประชาชนทั้งประเทศไม่ใช่ทำเพื่อใคร
แสดงอาการไม่พอใจนะ
คนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มคน กลุ่มใดคนหนึ่ง พรรคการเมืองคนใดคนหนึ่งหรือพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่ง คุณเนี่ยเป็นขี้ข้ารับใช้คุณเป็นข้า
อืมอืม
ราชการของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัว คุณต้องทำให้ประเทศนี้อยู่บนความถูกต้องไม่ใช่ทำให้บิดเบี้ยว
เมื่อตอนจับกุมก็
โดยภรรยาของคุณสันทนะนะครับได้
ระบบ
ได้บอกกับทางผู้การสืบนครบาลนะครับว่า
ไม่เป็นไรไม่มีอะไรผมไม่ผมจับตามหมายจับศาลแค่นั้นเอง
อย่าเป็นขี้ข้านักการเมืองนะครับ
แค่นั้นผมผมจับตามหมายจับศาล
นี่ไงอยากถูกนี่ไงก็คือเจ้าหน้าที่รัฐเมื่อเช้าเรายังคุยกันดีอยู่เลยว่าเรื่องนี้
ซึ่ง
แนะนำให้ไปถามลุงอีทลุงอีทให้สัมภาษณ์ทางทีวีไปแล้วแล้วมีเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งโทรไปขอโทษเขา
ซึ่งตัวของ
เรื่องนี้ เรื่องมันจบไปแล้วและแล้วพวกคุณไปขุดเรื่องนี้ขึ้นมา
ภรรยาของ นายสันทนะนะครับได้ อ้างกับ
คุณต้องการจะหาเรื่องคุณสัน
ผู้การ
แต่
สืบนครบาลนะครับว่าทาง
สาเหตุอะไรที่คุณจะมาทำเรื่องนี้ที่มันเป็นเรื่องของพี่น้อง
ผู้เสียหายได้แถลงข่าว
คนที่จะรู้นะ
ขอโทษกับ
ให้ไปถาม
ทางนายสันทนะผ่านทาง
จักรภพภูริเดช
สื่อ
แล้วก็มีช่วงหนึ่ง
ช่องหนึ่งไปแล้วนะ
บิ๊กโจ๊กใช่ไหม คดีตลาดใหม่ดอนเมืองใช่ไหม นักการเมืองใช่ไหมไม่ยอมปลดใช่ไหม ดิฉันไม่ได้ขู่นะคะแต่ดิฉัน
ซึ่งตัวภรรยาของคุณสันทนะนะครับก็
อยากจะให้เจ้าหน้าที่รัฐทำงานด้วย
ไม่มีอะไรนะสื่อมวลชนไม่มีอะไรผมเลยใช่ไหม
อ้างว่า
ความ
มันไม่มีอะไรนะ
ยุติธรรมถูกต้อง
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ผมไม่รู้ ผมจับตามหมายจับศาลเท่านั้นเองจับแค่นั้นเองผมไม่มีอะไรเรื่องอื่นผมไม่มีอะไรเลย
มามามา
นะจับตามหมายจับศาลที่ออกมาเมื่อวันที่สิบแค่นั้น
ทำให้กับ กลุ่มนักการเมืองนะครับโดย
นะ นะฮะเออ ก็
ผู้การคือเราไม่ได้มีใบสั่งอะไรก็คือจับตามหมาย
ไม่มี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 แรงสิ้น ไม่มีไม่มี
ไม่ได้ไปเบรกอะไรมีหมายเข้าไปจับ
จับ คนไหนกระทำความผิดนะครับมีหมายจับซึ่งศาลออกให้เรียบร้อยนะครับผมก็ไปจับ แค่นั้นเอง นะครับจับกุมเพราะผมมี